แต่ว่ายังไม่สามารถสัญจรรวมถึงใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ซึ่งทางหน่วยก็จะติดตามสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนต่อไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เราคือนักรบสีน้ำเงิน ก้าวไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ปกป้องแผ่นดินไทยเรานี้เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่หวั่นต่อภัย ใดๆพร้อมใจจะสู้เพื่อชาติ เราคือความหวังใน ทุกวิกฤตการณ์นักรบสีน้ำเงินของแผ่นดินผู้กล้าหาญชาญชัย พัฒนาชาติไทยให้ก้าวไกลด้วยหัวใจ ที่ภักดี จะเหนื่อยล้าก็ไม่ท้อ เราจะสู้ด้วยความหวัง